สวัสดีครับ เพื่อนๆ ผู้รักต้นไม้ ทุกๆท่าน ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ อันนี้คือ คือบอนบอนด่างยักษ์ นะครับ จะใช่หรือไม่ใช่ผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ใบใหญ่มากนะ ใบก็จะด่างด่างเหลืองแล้วก็ จะ มีเป็นแฉกเป็นริ้วเป็นริ้วงี้อันนี้ไม่ได้ฉีกนะครับเขาฉีกมาโดยกำเนิด นะครับ บางอันก็บางอันก็ฉีกเหมือนกันแต่ว่าฉีกไม่ขาด ฉีกเฉพาะตรงกลาง ฉีกมาได้แค่นี้ แล้วก็หมด ฉีกครึ่งหนึ่งอันนี้ฉีกทะลุ นะครับ มันไม่ได้ฉีกทั้งหมดนะ ใบใหญ่มากครับ ใบนี้ก็ประมาณ ห้าถึงหกสิบ เซนความยาวนะครับ มีถึงเจ็ดสิบมั้งเนี่ยหกสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งใบเนี่ย ด่างด่างหมดครับเนี่ยทุกใบ ก้านบะก้างด่าง คางก็ด่าง นะ นี่ใบนี้ใบยอดผมตัดมา ตั้งแต่ เช้าแล้วครับมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วนี่ใบยอด นี่ใบนี้หันให้ดูครับ มา สวย จะเป็นพลูด่างยักษ์หรือพลูอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้นะ หรือจะเป็น ถ้าเป็นมอนสเตอร่ามันจะแฉกหมดรู้สึกว่านะ มันจะมันจะไม่แฉกอย่างนี้มันจะแฉกทุกทุกขั้นตอน อันนี้มันแฉกอย่างนี้ครับ สำหรับ เพื่อนๆผู้รักต้นไม้ถ้าเกิดว่า รู้จักชื่อว่าเป็นชื่ออะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือผู้ใดจากจะได้แขนงหรือข้อมัน เอาไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์กัน ก็ติดต่อผมเข้ามาได้ มาที่ขุนเดช ชาแนล นะพิมพ์ไปคำว่าขุนเดช ชาแนล แล้วก็มันจะมีเบอร์โทรผมอยู่ใต้คอมเมนต์นั่น หรือผู้ที่กำลังชมอยู่อยากจะได้เบอร์โทรก็เตรียมจดได้เลย ครับเบอร์โทรของผมก็ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก เก้า สี่ สอง ครับถ้าจดไม่ทันก็ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมจะบอกช้าๆให้จดเบอร์โทรแล้วก็โทรเข้ามาพูดคุยกันครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก เก้า สี่ สอง ครับ ก็ ติดต่อเข้ามาแล้ว พูดคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ